ฮูฮูฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮี ตามธรรมเนียมครับ เราต้องหัวเราะเพื่อ เราอารมณ์ดีแล้วมันจะทำให้สุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายเนี่ย ดีตามมาฮ่าฮ่าฮ่าฮีฮูฮูฮูลองทำกันนะครับ สวัสดี ผู้ติดตามทั้งหมด 4 ท่านวันนี้มีคอมเมนต์แรกมาแล้วนะครับ ก็คือพี่ฟาร์มเมอร์ เราจะไปที่ 10 ผู้ติดตามด้วยกันครับ 10 ผู้ติดตามฟังไม่ผิดแน่นอนเขาบอกกันว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองเราจะ ก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละครับเราจะมาดูครับว่าเราจะไปไกลได้แค่ไหน จาก คลิปวิดีโอก่อนเราได้คุยกันถึงเรื่องมนุษย์เกิดมาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกันว่าแล้ว ความเชื่อของจีนเนี่ย เขาเนี่ยคิดว่าอย่างไร ขอบ่นก่อนตอนเช้า ผม ไปจ่ายตลาดมาเพื่อนๆ แล้วก็ หากระเป๋าตังค์ไม่เจอ คลิปก่อนหน้านี้ไปเตือนคนอื่นครับว่าเอ้ย เก็บของดีๆนะ อย่าทำมือถือหายนะ บัตรประชาชนอะไรต่างๆ หาไม่เจอ สุดท้ายครับมานั่งนึกดู เมื่อวานไปปั่นจักรยาน แล้วก็ไปวิ่งตามหาไม่เจอ ก็เลยกลับมาหาที่ห้องอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นว่าย้ายที่เก็บครับ ไม่มีสติสตางค์เลย สำหรับใครที่ เคยทำของหายก็ลองคิดดูเนาะว่า มือถือกับกระเป๋าตังค์ที่มีเงินกับบัตรประชาชนบัตรต่างๆเนี่ยไม่อยากอะไรให้หายกว่ากัน ถ้าบัตรประชาชน หายก็ต้องเสียเวลาไปทำพร้อมกับเงินอีก แต่ถ้ามือถือหายก็มีสิทธิ์ที่จะโดนโจรกรรมพวกเงินที่อยู่ในทางธนาคารกับรูปต่างๆ คลิปต่างๆที่คุณหวงนักหวงหนาทุกคนก็อาจจะขโมยมันไปได้ ก็บ่นนะฮะ แต่ก่อนเนี่ย แล้วก็จบแล้วนะ ผมอาจจะเล่าไม่รู้เรื่องครับ แน่นอนผมพูดไม่รู้เรื่อง แต่ผมกำลังฝึก แล้วผมก็ไปจ่ายตลาดตอนเช้านี้ครับ แล้วก็ไปซื้อมังคุดมา เพิ่งรู้ว่ามีแบบลูกเล็กนี้แบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆ คือแต่ก่อนน่ะ คือเคยไปซื้อมังคุดที่มันเป็นลูกใหญ่ๆ ใช่ปะ ก็จะลูกประมาณนี้ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆปนมาอยู่ด้วย อันนี้ไม่แปลก แต่อันเนี้ยผมไปซื้อคือมันลูกเล็กทั้งตะกร้าเลย ก็เลยแปลกดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไม่ได้ลองชิม เดี๋ยวจะไปลองชิมดูว่า รสชาติมันอร่อยไหม คือผมอ่ะไม่ค่อยชอบบางครั้งเนี่ยเวลาแกะออกมาบางทีก็ช้ำบ้าง บางทีมันก็เสียบ้างนะครับ เลยไม่ค่อยชอบกินมังคุด แล้วก็เคยไปอ่านเจอเขาบอกว่ามันหวานนะครับ แล้วที่สำคัญมันก็แพงด้วยนั่นเอง มาต่อกลับกันเข้ามานะฮะ ยังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูด ก็คือเรื่องวันเกิดด้วยเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างครับ ช่วงวันเกิดของผมเนี่ย ไปกราบ แม่นะครับ แล้วก็ไหว้พ่อนะครับ ถ้ากราบพ่อด้วยก็เคยอยู่นะครับ แต่ว่ามันเขินๆหลังๆ คือเคยไปอ่านผู้ ประสบความสำเร็จต่างๆนะครับ ในอดีตเนี่ยเขาบอกว่า ถ้า เวลาเขามีเงินแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือเหมือนแบบใกล้ชิดพ่อแม่หรือว่าครอบครัวผมก็เลยมองเอาประสบการณ์ของพวกคนสำเร็จเนี่ยมาลองคิดดูว่าเงินเนี่ย ถ้าเราหามาได้ในอนาคตหรือว่าตอนนี้แต่ว่าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีใครให้มายินดีด้วยผมก็ว่ามันก็จริงนะหลังๆก็พยายามจะโทรหรือว่า คุยเล่นกับพ่อกับแม่ล่าสุดเพื่อนๆ2วันก่อนผมพิมพ์ LINE ไปหาแม่ทุกคนรู้จัก LINE เนาะโอเคนะฮะ ผมก็พิมพ์ LINE ไปหาส่งสติกเกอร์ไปหาแม่ว่าทำอะไรอยู่แม่ก็บอกว่ามีเรื่องด่วนไหมคือ บ้านผมพ่อกับแม่เขาจะไม่ค่อยชอบคุยครับด้วยสไตล์แบบลูกเป็นลูกผู้ชายจะแบบไม่มีลูกผู้หญิงก็เลยประมาณแบบจะไม่ค่อยแบบอะขาอะไรอย่างงี้เนาะผมก็เลยพิมพ์ไปถามแม่ว่า ว่างไหม ทำอะไรอยู่แม่ก็พิมพ์ถามมาว่าด่วนไหมผมก็เลยแซวไปว่าแล้วคิดถึงแม่เนี่ย ด่วนไหม แล้วก็ส่งสติกเกอร์คิดถึงไปแม่ก็เงียบ <laughs> ก็น่าจะงงผมก็เขินนะแต่ว่าหลังๆก็พยายามบอกเรื่อยๆจนมันชินแล้วเพราะว่าเขาก็ชอบแหละแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มีโมเมนต์เหมือนแบบหวานๆเหมือนแบบครอบครัวคนอื่น ก็อย่าลืมนะครับวันแม่วันพ่อวันเกิดใครก็ช่างครับก็ ทักทายกัน สำหรับคนในครอบครัวจริงๆแค่ทักทายเขาเขาก็ดีใจแล้วครับไม่จำเป็นต้องซื้อของเพราะว่าบางทีซื้อของไปซื้อทุกปี ปีนี้ไม่ซื้อเนี่ยคนเขาก็เลยจะถามว่าเฮ้ยทำไมทำทุกปีแล้วปีนี้ไม่ทำก็อาจจะทำมั่งไม่ทำมั่งเซอร์ไพรส์นะครับทำให้เขาเนี่ยจับทางไม่ถูก กลับมาครับตะกี้เกริ่นไปแค่นิดเดียวเอง5นาทีมันจะมีเรื่องความเชื่อการสร้างโลกของคนจีน นะฮะอันนี้เอาแบบที่ผมเข้าใจสรุปคร่าวๆเนาะ ก็คือมันจะมีนะครับมีเขาเรียกว่ามีหนุ่มยักษ์คนหนึ่งครับที่ชื่อว่า ผานกู่นะครับเป็น เขาบอกว่าออกมาจากไข่ แล้วก็ ดันเกิดออกมาใช่เปล่าเหมือนแบบแรงอัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไข่ไก่เนาะก็จะเป็นกลมๆสีขาวๆใช่ไหมครับแล้วก็ตัวผานกู่เนี่ยก็ดันให้ไข่มันแตกออกมาแล้วเปลือกข้างบนเนี่ยก็ลอยขึ้นไปเป็นเมฆกับท้องฟ้านะครับแล้วก็ส่วนฐานข้างล่างก็ตกลงมากลายมาเป็นพื้นดิน นึกออกไหม ตอนแรกผานกู่อยู่ในไข่แล้วก็ดันแตกออกไป ส่วนข้างบนเป็นเมฆส่วนข้างล่างลงมาเป็นพื้นดินแล้วตัวผานกู่เนี่ยก็เอามือกับเท้าเนี่ยดันท้องฟ้าแล้วก็ขาเนี่ยยันไว้เพื่อที่จะไม่ให้ โลกของเราเนี่ยมันมาประกบกันมันกลายเป็นโลกแล้วนะครับแล้วก็ยันไว้ไม่ให้มามันประกบกันเหมือนเดิมประมาณนั้นแล้วก็เลือดของผานกู่เนี่ยที่ไหลออกมาเพราะว่าต้องใช้พลังต้านไว้เนี่ยกลายออกมาเป็น แม่น้ำลำธารนะครับรวมถึงตัวของผานกู่ก็เป็นพวกต้นไม้อะไรประมาณนั้นผมก็เลยคิด ก็ดูค่อนข้างแปลกดีนะครับแล้วก็ มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นโบราณสืบต่อกันมาเนาะแต่ เล่าต่อเลยก็ได้ครับว่าอย่าง ได้ยินมาเหมือนกันว่าอีกที่หนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยมีเขาเรียกว่า อาดัมกับเอวาหรือ ประมาณ something นี่แหละครับที่ เป็นมนุษย์ชายหญิงคู่แรกเนาะแล้วก็มาแล้วก็ไปกินแอปเปิลนะครับแล้วก็ได้ทำโทษลงมาอยู่ที่ในโลกมนุษย์นะครับอันนี้น่าจะประมาณนี้นะผมอะจำไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าก็จะหาวิธีกลับไปที่สวรรค์อะไรประมาณนั้น สรุปก็คือจบแล้วครับเล่ามั่วนิดนึงเกริ่นไป5นาทีพูด เรื่องที่จะพูด2นาทีอย่าลืมนะครับหัวเราะกิ๊กกักกักกุ๊กกักกักกุ๊กกักกักกิ๊กกักกุ๊ก